จับแล้วมาสรุป <laughs> เออนะ จับคนร้ายไปติดคุกก่อนมาสรุป เอ๊ะมันยังไงวะเนี่ย แทนที่จะสรุปเรียบร้อยแล้วไปขอหมายจับ อันนี้จับไปขังแบบรำคาญลุงพลเนี่ยนะ เออรำคาญลุงพลหรือเปล่าเนี่ย หมั่นไส้อะจับไปขังก่อนละกัน เดี๋ยวมาสรุปสำนวน ทีนี้พอสรุปแล้วสรุปไม่ลงครับ สรุปไม่ลงครับ มันเป็นเรื่องสลดหดหู่นะ คือคุณหมายจับได้คุณไม่ควรจะแสดงตัวไปคัดค้านด้วยซ้ำอ่ะ มันถึงจะแมนนะครับ มันพอจะเคารพได้ อันนี้ทั้งจับแล้วพยายามจะจับจับด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่พยายามจับแล้วยังไปคัดค้านไม่ให้ประกันนะแล้วจะมาสรุปสำนวนกลับไม่สรุปครับ สรุปไม่ได้ครับ ถ้าเป็นลุงพลติดคุกอยู่ก็คงติดคุกอย่างสนุกสนานสิครับ ติดคุกอย่างระเบิดเถิดเทิงไปอีกแปดสิบสี่วันแน่ครับ เรียกว่าเล่นให้เต็มที่แน่แปดสิบสี่วันเนี่ยผมเชื่อครับ ถ้าต่อไปได้คุณคงต่อได้เลยดีที่ว่ากฎหมายเนี่ยเคารพกฎหมายบ้างเนาะ กฎหมายบอกเจ็ดผลัดไม่เกินแปดสิบสี่วันก็อย่าให้เกินอีกนะ เพราะว่าระเบียบกฎหมายเขียนไว้ว่าการพิจารณาหาผู้ผิดเนี่ยผู้กระทำผิดเนี่ย สามร้อยหกสิบห้าวันหนึ่งปีเนี่ย ถ้าไม่สามารถ ชัดเจนว่าเป็นใครเนี่ย ต้องแขวนคดีต้องแขวนคดีต้องพัก พักการสอบไว้เลยไอ้ตัวสอบนี้เก็บไว้เลยพับไว้เลย นำมาฟ้องร้องใครไม่ได้ นำมาดำเนินคดีใครไม่ได้ต้องพัก แล้วมารอหลักฐานใหม่เท่านั้นนะ แต่ไม่ทำครับ เมื่อคุณไม่ทันคุณใช้อำนาจการยืดหยุ่นก็แล้วแต่ครับมันเป็นอำนาจของคุณ นะครับ แต่ว่ามันยังไม่สามารถ รวบรวมพยานหลักฐานได้คุณจับเขาก่อนแล้วคุณมารวบรวมไม่ได้เนี่ย ถ้าสมมติว่าลุงพลไม่ได้ประกันเนี่ยมันเสีย แม่มันทำให้สร้างความไม่พอใจมากนะ ถ้าเป็นญาติพ่อแม่ของคุณเนี่ย ถ้าเป็นสามีคุณ เป็นภรรยาของคุณ เป็นญาติคุณ ถูกจับไปก่อนแล้วค่อยมา หาข้อมูลว่า ว่าทำผิดตามข้อหาแต่มารวบรวมพยานแล้วอ่ะ ติดขัด ติดขัดก็ต้องติดต่อติดคุกต่อครับ ผัดฝังอ่ะ ผัดฟ้องฝากขังไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่เกินเจ็ดผัดนะกฎหมายให้ไม่เกินเจ็ดผัดนะ นะ ดังนั้นภายในแปดสิบสี่วันเนี่ยคุณจะต้อง รวบรวมแล้วก็ฟ้องเลย ที่จริงคุณจับปุ๊บ ไม่เกินหนึ่งสัปดาห์คุณต้องส่งสำนวนเลยครับ ให้เวลาของทางอัยการเยอะๆหน่อย ให้เวลาทางอัยการเยอะๆหน่อย นะครับ ไม่ใช่ไปบีบให้อัยการเหลือเวลา ยี่สิบ วันเนี่ย คดีคุณรวบรวม สามร้อยหกสิบห้า วันเนี่ยคุณจะบีบให้อัยการ ยี่สิบ วันไม่ได้ เออ พออัยการตรวจสอบไม่แน่ชัดสมมุติว่าอัยการเห็นฟ้องไปทำไงอ่ะ ถ้าไปหลุดในชั้นศาลก็ซวยเป็นทั้งกะปิเลยซวยทั้งกะปินะครับ เพราะเขาใช้คำว่าอัยการแพ้ครับ อัยการแพ้เพราะอัยการเพราะว่าคดีแบบนี้ คดีแบบนี้อัยการจะเป็นเหมือนเหมือน ทนายโจทก์เนี่ย อัยการจะเป็นเหมือนทนายโจทก์ ส่วนมีผู้เสียหายก็อาจจะแต่งตั้ง ทนายมาประกบ อัยการก็ได้ครับมาประกบอัยการ เขาเรียกว่าแต่งตั้งทนาย มาร่วมทำคดีกับ อัยการ ประกบครับประกบ ตัวแทนผู้เสียหายมาประกบ นะครับเพราะว่าตัวแทนผู้เสียหายนะครับ ก็เรียกว่ามาช่วยในในการเป็นอัยการอ่ะของอัยการนะเพราะว่าอัยการตอนนั้น มันมาตามส่วนของอัยการเป็นผู้พิจารณาและฟ้อง นะครับไม่ใช่ส่งให้ทนายของผู้เสียหายแล้วฟ้องไม่ใช่นะครับ ดังนั้นน่ะอย่าให้เวลาอย่าบีบเวลาเหมือนการบีบเวลาเนี่ยบีบเวลาให้อัยการเหลือน้อยไม่ได้นะครับ เดี๋ยวท่านมีเวลาในการพิจารณา สำนวนอาจจะ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย หน้า สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย หน้า สมมตินะ อย่าบอกนะว่า มันต้องพันหน้าขึ้นแหละครับ มันต้องพันหน้าขึ้นแหละครับ ไม่ใช่พันหน้าอย่างนี้นะ เอกสารต้องมากกว่าพันหน้า สองพันหน้าแน่ครับ นะครับ ดังนั้นคุณจะให้สำนักอัยการ เวลาเท่าไหร่ในแปดสิบสี่วันน่ะ อย่างน้อยเป็นเดือนนะเป็นเดือน เป็นเดือนนี่อาจจะน้อยไปด้วยซ้ำ นะครับ ตอนนี้เหลือ เหลือกี่วันน่ะ นะครับ ผัดแรกของการผัดผัด ขอหมายขอ ขอให้ศาล ฝากขังเนี่ยผัดแรกก็คือ ในวันที่สี่ผัดแรกวันที่สี่ นะครับวันที่สี่มิถุนายน มันก็เลยมา สามสิบวัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะสามสิบวันกับบวกกับสิบห้าก็เป็น นะสี่สิบห้าวัน จากแปดสิบสี่ผ่านมาแล้วสี่สิบห้าวันครับเหลือเท่าไหร่ครับ จากแปดสิบสี่เหลือเท่าไหร่ครับผ่านมาแล้วสี่สิบห้าวัน นะครับนั่นแหละครับคือเวลาที่เหลือ นั่นคือเวลาที่เหลือของให้อัยการครับ สามสิบเก้าวันครับ ถ้าคุณจะฟ้องสัปดาห์หน้าไอ้คุณจะส่งสำนวนสัปดาห์หน้าภายในสัปดาห์หน้า ภายในสัปดาห์หน้า ก็หมายความว่าแทบสิ้นเดือนหน้าก็หมายความว่าภายในสิ้นเดือนนี้ คุณจะส่งไอ้สำนวนภายในสัปดาห์หน้าก็เหมือนสิ้นเดือนนี้ ภายในสิ้นเดือนนี้ ถ้าสิ้นเดือนนี้เดือนนี้จะเหลือเท่าไหร่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เหลือสามสิบเก้าบวกไปอีกสิบบวกไปอีกสิบเอ็ดวันครับ บวกไปอีกสิบเอ็ดวัน อ่านะครับ มันจะเหลือกี่วัน สามสิบเก้า ลบไปอีกสิบเอ็ดวันไม่ใช่บวกสามสิบเก้าลบไปอีกสิบเอ็ดวันเหลือเท่าไหร่ครับเหลือเท่าไหร่ครับ mindset mindset แล้วทำงานทำงาน <laughs> สามสิบเก้าลบสิบเอ็ดแล้วสามสิบเก้าลบสิบเอ็ดแล้ว นะครับ สวัสดีครับคุณพึ่งครับ น้ำขิงครับน้ำขิง เหลือสิบแปดวันครับไม่ถึงเดือนนะครับที่จะ บีบให้สำนักอัยการ พิจารณาสำนวนทั้งหมด สำนวนทั้งหมดนะครับที่คุณใช้เวลา เกือบสี่ร้อยวันเนี่ย คุณจะให้อัยการมีเวลาแค่ยี่สิบแปดวัน ไม่ถึงเดือน นี่ยังไม่นับวันเสาร์อาทิตย์อีก อันนี้คิดคร่าวๆนะครับคิดคร่าวๆไม่นับวันเสาร์อาทิตย์อีก ถ้าสมมติว่าสำนวนคุณมี สามพัน หน้า สามพัน หน้าภายใน ยี่สิบแปด วันเนี่ย หนึ่งวันคุณจะอ่านได้กี่หน้า สมมติ อ่านะครับ ยี่สิบแปด วัน นะครับ เพราะว่าสัปดาห์หน้าเราไม่รู้ว่าเขาส่งวันไหนไงฮะ แต่ถ้าเขาส่งวันจันทร์ก็บวกเพิ่มขึ้นไปอีก เพราะว่ามันมีวันหยุดด้วย นะมันมีวันหยุด วันที่ยี่สิบหกกับยี่สิบแปดมันมันเป็นเหมือนวันหยุดอยู่ผมไม่รู้ว่าอะไรมองไกลๆนะ มันก็จะเหลือวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเก้า สามสิบ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเก้า สามสิบเหลือสามวันนะครับเหลือสามวันยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเก้า สามสิบ ที่เป็นวันธรรมดาที่เป็นวันธรรมดา เหลือสามวัน เพราะว่ายี่สิบหกกับ ยี่สิบแปด มันเหมือนดูปฏิทินไกลๆเหมือนมันไม่ใช่ตัว เหมือนเป็นตัวเหลืองๆอยู่นะฮะแสดงว่าเป็นวันหยุด หรือวันอะไรสักอย่าง เอาแล้วครับเอาแล้วครับ มีคนบอกแล้วว่า เอาวันเฉลิมครับโทษทีอ่ะขอบคุณมากครับผมมองไกลๆผมเห็น ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเก้า สามสิบมันเป็นวันปกติ มองไปไกลเห็นอยู่สามวันที่ตัวเลขชัดๆอ่ายังไงครับเนี่ยเอาเป็นว่าเหลือยี่สิบแปดวันนะตีไว้ยี่สิบแปดวัน นะครับถ้าคุณยื่นวันที่ยี่สิบเจ็ด ก็แสดงว่า บวกไปอีกสองวันก็ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบก็ตีไปว่า ให้เวลาสำนักอัยการสามสิบวัน โอ้เรียกว่าต้อง บันเทิงแน่ครับบันเทิงแน่ จากแปดสิบสี่วันเหลือสามสิบวัน เพราะว่า สำนักอัยการจะต้อง เขาเรียกเรียกเรียกว่าอะไรพิจารณาพิจารณาสำนวน หรือจะเชื่อมั่นตำรวจ เชื่อมั่นตำรวจก็เลย อ่าเห็นเห็นเห็นตามเห็นตามตำรวจก็คือต้องฟ้อง แต่ไม่ไม่ใช่อัยการแบบนั้นแน่อัยการต้องพิจารณาเพราะว่า เขาคือหน้าด่าน ถ้ามาถ้ามาลักษณะแบบนี้เนี่ยอัยการคือหน้าด่าน เหมือน คล้ายๆศาล แต่ไม่สามารถพิพากษาได้ <laughs> เป็นคนกลั่นกรองเป็นคนกลั่นกรองนะครับ ว่าเฮ้ยมันมีถูกมีผิดไหม ถ้าเกิดว่า พนักงานสอบสวนทำอะไรไม่ชัดมา ไม่ชัดเจนมาหรือมัน มันอ่อนมากไปอ่ะ มันอ่อนมากไปแล้วอัยการพลาดไม่พิจารณาดีๆไม่เรียกพนักงานสอบสวนว่ามาหาเพิ่ม มาไปไป ไปหาหลักฐานเพิ่มนะอันนี้มันอ่อนนะสมมติเงี้ย มันต้องใช้เวลาผมให้เวลาน่าจะ แปดสิบสี่วันเนี่ย มันเกือบสี่เดือนนะ ตีเป็นเดือนละหก หกสิบอ่าสามสิบวันก็ นะ หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบ มันสองเดือนกว่าสองเดือนกว่าครับแปดสิบวันนะ แปดสิบสี่วันสองเดือนกว่า ไม่ใช่ดิ เออสามสามเก้า ถ้าสามเดือนคือเก้าสิบวันขึ้นไปแสดงว่าสองเดือนกว่า คุณควรให้เวลาสำนักอัยการทั้งสองเดือนนะ สองเดือนยังแบบสวยงามเลย นะครับหกสิบวันเนี่ย คือผมไม่เข้าใจว่าคุณจับลุงพลแล้วคุณทำไมสำนวนไม่ ไม่เรียบร้อยอะ ทำไมคุณไม่ สำนวนพร้อม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สมมติเนี่ย สำนวนมา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว คุณจึงขอหมายจับลุงพล พอจับปุ๊บก็เหลือเวลานิดเดียวก็รวบรวมส่งเลยที่เหลือเป็นสำนักอัยการคุณต้องทำอย่างนี้ เพราะว่ายังไม่แน่ใจว่าสำนักอัยการพิจารณาแล้วอาจจะ เรียกตำรวจมามามาไป หาหลักฐานเพิ่ม ไปสอบสวนเพิ่ม ให้มันแน่น เหมือนอัยการเหมือนเหมือนคนตรวจสอบข้อสอบนะฮะอัยการเหมือนคนตรวจข้อสอบ ในสุดท้าย ของการประเมินผลน่ะ หรืออัยการเป็นเหมือนฝ่ายประเมินผลการปฏิบัติงานน่ะ ถ้าอัยการเห็นประการใด เช่นมันครบเวลามันมันอะไรแล้วอ่ะ มันอะไรแล้วอ่ะต้องพิจารณาดีแล้วอ่ะให้ไปสอบสวนเพิ่มอะไรก็แล้วแต่ก็ยังไม่ชัดเจน ในเวลาที่ของเขามีอยู่เขาก็ บอกไปว่า ไม่ฟ้อง หรือมั่นใจก็บอกฟ้อง แค่นั้นเองครับ มีมีความเห็นฟ้องและไม่ฟ้องเนี่ยเป็นหน้าที่ของอัยการ ถ้าฟ้องปุ๊บ แกก็ต้องรับผิดชอบอะเพราะว่าเหมือนคนตรวจ ตรวจงานแล้วก็ ปล่อยให้งานผิดเนี่ยหลุดลอดหลุดรอดไปอะ งานผิดพลาดหลุดรอดไปอะ เขาก็ต้องรับผิดชอบ หนึ่งทำให้ศาลมีงานเพิ่ม โดยที่ ฝ่ายตรงข้ามคือผู้ต้องหาเนี่ย เขามีหลักฐานดีกว่าว่าเขาไม่ได้ทำ แล้วคุณหลุดในชั้นศาลเนี่ย เขาเรียกว่าอัยการแพ้ เขาไม่ได้บอกว่าผู้สูญเสียแพ้นะเขาบอกว่าอัยการแพ้ นะครับเมื่อแพ้ปุ๊บผู้สูญเสียก็ต้อง แพ้ตาม ยกเว้นว่าอัยการจะอุทธรณ์ขึ้นไปเรื่อยๆอุทธรณ์ฎีกา เสียเวลาหน่อย นะครับ แต่ถ้าอัยการไม่อุทธรณ์เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น นะครับจะเกิดอะไรขึ้นถ้าอุทธรณ์ถ้าอัยการไม่อุทธรณ์ ผู้สูญเสียก็จะจะแสดงตน เป็นคน เพราะว่าต้องตั้งอัยการต้องตั้งทนายร่วม กับอัยการนะ ถึงจะถ้าอัยการไม่ไม่อุทธรณ์แล้ว ผู้สูญเสียก็ ใช้อำนาจของผู้สูญเสียเนี่ยนะครับ แล้วก็ให้ตัวแทนเนี่ยนะ ทำการยื่นอุทธรณ์แทนแล้วก็ว่าไป อัยการ ถอยเลยแบบนี้ ถ้าอัยการ อุทธรณ์ต่อถ้าแพ้ในชั้นต้นอัยการอุทธรณ์ แพ้ในอุทธรณ์ชั้นอุทธรณ์อัยการก็ต้อง จนถึงฎีกาเพราะอัยการทำหน้าที่เป็น เหมือนทนายโจทก์นะครับแบบนี้นะฮะ แล้ววันนี้มีมีหมายไปถึงทำให้เราเห็นว่าเออ จะมาหมายไหนเนี่ย จะมาหมายไหนเนี่ยเพราะว่าท่านกำลังรวบรวมพยานหลักฐานอยู่ ท่านจะมาหมายไหน เช่นจะมาบอกว่า มันขาดหลักฐานบางประการ จึงมาขอค้นอีกแล้วใครเห็นว่าค้นวันนี้ได้อะไรอ่ะ ไหนใครเห็นบ้างครับว่าหรือใครตอนนี้ใครรู้บ้างว่า พนักงาน ชุดพิสูจน์หลักฐานหรืออะไรทำนองนี้มาวันนี้ เขาได้อะไรไปบ้างครับ มาวันนี้เขาได้อะไรไปบ้างครับนอกจากโทรศัพท์กับแท็บเล็ต แล้วก็คืนแล้วเนี่ยนอกนั้นเขาได้อะไรไปบ้างครับ เขาได้อะไรไปบ้างครับมีใครรู้บ้างว่าเขาได้อะไรไปบ้าง แต่ลึกๆแล้วความรู้สึกส่วนตัวมั่นใจว่าลุงชนะอืมนะ พอผมพูดพอเห็นแนวทางเนี่ยนะ แนวทางคุณประนอมสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับคุณแสวงสวัสดีครับมีองค์ปุริจิต ปิด ปกปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายเนาะ นะครับ คุณณัฐนันท์สวัสดีครับคุณพัชรีสวัสดีครับคุณมะลิสวัสดีครับ นะนะครับ คุณพระสินสวัสดีครับ ได้ทะเนะ <laughs> อ๋อได้ใจทะเนะ <laughs> เออได้อะไรอ่ะได้อะไรอ่ะ ทำงานตามคำสั่งได้ใจทะเนะ สวัสดีครับคุณน้ำฝนครับ คือยังไม่มีใครงงไม่ยังไม่มีใครรู้ว่าลุงพลก็ยังไม่รู้ว่าเขาได้อะไรไปบ้างยกเว้นว่า มือถือเนี่ยลุงพลก็มั่นใจครับไม่มีอะไรฮะ มันไม่มีอะไรอ่ะ คือลุงพลก็เรียกว่า บริสุทธิ์ใจทุกช็อต ลุงพลบริสุทธิ์ใจทุกช็อต ใครบ้างครับที่ ได้หมายจับและทำ ทำความ อะไรนะ ให้ความร่วมมือเท่ากับลุงพลไม่มีหรอกครับไม่มีหรอกครับ ยิ่งได้ใจลุงพลยิ่งได้ใจสังคมครับ เต็มใจให้ตรวจจะอะไรอำนวยความสะดวกเดินนำทุกช็อต ก็ขอบคุณ ผู้ใหญ่นิ่มด้วยนะครับ นะเรียกว่า อำนวยความสะดวกอย่างดีนะนะครับ กระเป๋าเขาก็ถ่ายรูปค่ะไม่ได้เอาไปอ่าผมนึกว่า นึกว่าจะถือกระเป๋าไอ้ไอ้โสกปรกโสกปรกกันไป คือเลอะเลอะนะไปผมก็นึกว่าคุณจะสะพายหลังไปให้ หน่วยของท่านนะ <laughs> นะครับเอาเป็นว่าถ่ายรูปเนาะถ่ายรูป ก็ไม่เข้าใจว่าอันนั้นจะมีผลอะไรนะครับ อันนั้นจะมีผลอะไรนะครับ คุณจิรัชยาสวัสดีครับ จุดประสงค์แค่ต้องการโทรศัพท์นะผมคิดเองเพียงแค่แกล้งค้นไปงั้น <laughs> อ๋อเออนะคุณกติยะนะเหมือนกับ หรือหรือเห็นว่ามีคนนั่งอยู่บนรถก็เลยทำแบบขึงขังมั้งครับทำขึงขังโอ้ยพวกเรา มีคนมานั่งบนรถไม่ยอมลงอ่ะ ไม่รู้ว่าเขาอายหรือเขาร้อนศีรษะหรือเปล่านะครับทำไมเขาไม่ลงอ่ะแต่เขามองเราอยู่นะเราทำแข็งขันหน่อยเออไปหานั้นหานี้หน่อยอ่าไปลื้อนั่นลื้อนี้หน่อยนะทำแข็งขันให้เขาเห็นหน่อยอ่าแบบนี้นะ เรียกว่าต้องทำตามหน้าที่มีคนมีคนแอบดูอยู่จะมานั่งอย่างนี้ไม่ได้นะ ลุงพลเดี๋ยวผมขอกินน้ำเย็นกันนะ เออลุงพลไปก่อนนะเนี่ยไม่ได้ครับไม่ได้ ต้องขยันนะครับต้องขยันนะ ต้อง active ต้อง action ให้ให้ดี นะครับ ต้องเข้าใจตำรวจด้วยนะ ผมไม่อยากให้ไปคิดอะไรกับตำรวจนะคือตำรวจเนี่ยดูสิครับ <laughs> มีคนมา แล้วมีตำรวจอีกคนหนึ่งครับเป็นคนถือกล้องครับเป็นคนถือกล้องครับ นักข่าวไม่มีฮะยกเว้นยูทูบเบอร์ ไม่รู้ว่าอะไร ตำรวจเป็นคนถือกล้องถ่ายกันเองครับถ่ายกันเอง นะถ่ายกันเองว่าไอ้คนนั้นไปไปรื้อตรงนั้นก็ถ่ายกันเองแบบนี้ แล้วก็เผื่อด้วยนะก็ดีนะ เผื่อถูกกล่าวหาว่าตำรวจเอาอะไรไปไว้ ไปกลั่นแกล้งสมมติเงี้ย ในมุมมองของตำรวจเขาก็ ถือว่าทำให้เคลียร์ มุมมองของฝั่งลุงพล ก็ต้อง ถ่าย ของตัวเองด้วยเผื่อมีคนไปยัดสิ่งผิดกฎหมายไว้ มันต้อง บริสุทธิ์ใจสองสองฝ่ายนะครับแบบนี้ นะครับ น่านะครับ ทำให้ คนบนรถเห็น ใช่ <laughs> บนรถก็รายงานเออนายครับนายครับตอนนี้เออแข่งขันมากครับแข่งขันมากนะโอ้นะตอนนี้ลูกน้องทำแข่งขันมากครับ สบายใจได้ครับสบายใจได้ดูสิครับดูโอ้โหเหงื่อเหงื่อย้อยเลยครับเนี่ยเหงื่อใครย้อยครับ เหงื่อหัวใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่เหงื่อหัวครับเหงื่อ เหงื่อลูกน้องครับดูสิ ค้นหากันใหญ่เลยครับโอ้โหรื้อบ้านหมดแล้วครับรื้อบ้านหมดแล้วครับตอนนี้ครับโอ้โหโอ้โห <laughs> นะครับ แม่นะ เรียกว่าทำกันขยันขันแข็งนะครับนะ เยี่ยมมากเยี่ยมมากนะครับสู้ๆนะตำรวจนะ <laughs> สู้ๆนะครับนะขยันมากครับ ต้องให้กำลังใจนะถึงบอกว่าอย่าโกรธตำรวจนะตำรวจเข้ามา มาอย่างถูกต้อง นะเจรจาอย่างนุ่มนวล ค้นหาอย่างบันเทิง ค้นหาอย่างบันเทิง นะครับแน่นะครับ อ่านะครับ เออนะอ้าวสวัสดีครับอาจารย์วีระครับสวัสดีครับผมนะ สวัสดีครับที่มาเยี่ยมอาจารย์วีระนะครับมาเยี่ยมบ่อยๆเลยนะครับขอบคุณมากครับท่านครับนะครับ สวัสดีครับคุณสุวรรณีนะครับคุณสมพานนะครับ นะครับคุณสาวศรีคุณสาวศรีตำรวจอยากทำอะไรก็ให้เขาทำไปเถอะใช่ครับคุณรักสวัสดีครับนะครับ นะครับ เอาเวลามาขอความเห็นหน่อยครับเกี่ยวกับเรื่องหมายอ่านะครับ ขอให้ท่านวีระลอง ท่านอาจจะ ถ้าท่านว่างท่านก็จะนะมาแสดงความเห็นในพวกเราดูเนาะ นะครับ นะครับ ดังนั้นนะครับเมื่อได้ไปแล้วเรียกว่าเออ ไม่ได้อะไรได้รูปถ่ายได้รูปถ่ายเนาะได้แต่รูปถ่ายกลับไปพิจารณาแล้วนะครับ ถ้าเล่นรูปถ่ายเพราะว่าตำรวจก็มีรูปถ่ายมีการสอบถามเบื้องต้น มีหน้าที่นะมาปลุกคนที่นอนอยู่ <laughs> มาปลุกคนนอนนะครับมาทำให้ทุกคนตื่นเต้นด้วยนะครับขอบคุณมากครับตำรวจครับ ที่ทำให้ทุกคนปกติตื่นมาต้องงัวเงีย แม่ง่วงอยากนอนต่อ <laughs> พอเปิดมือถืออ้าวเฮ้ยถ่ายทอดสดตำรวจมาตำรวจมาโอ้ยล้างหน้าล้างตาใหญ่เลยครับล้างหน้าล้างตาใหญ่เลยทุกคนนะ นะครับตื่นตื่นตะลึงกันใหญ่เลยครับนะรีบ กระจุกกุลุยกุชอบางคนแปรงฟันไม่ได้ล้างปากครับคือรีบมากครับ บางคน จะล้างหน้าแต่สระผมไปก่อนนะครับคือรีบนะนะ บางคนแปรงฟันเงี้ยลืมบ้วนปากครับ มานั่ง <laughs> บางคนก็จะไลฟ์สดละ <laughs> ไปไลฟ์สดละเอ้ยอะไรวะมันเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นถามกันใหญ่เลยครับโทรถามกันใหญ่เลยนะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เรียกว่ามา สร้าง ให้อะดรีนาลีน <laughs> อะดรีนาลีนได้หลั่งกันนะฮะนะฮะเรียกว่า คึกคักจนทุกวันนี้เลยบางคนคึกคักแต่เช้าจนวันตอนนี้เลยนะคึกคักในเรื่องนี้ครับ แต่ผมเชื่อว่า เมื่อพวกเราได้ยินได้ฟังกันการพูดกันแล้วเนี่ย ก็ไม่ก็สติคืนมาปกติเนี่ยครับ พวกเรามีประสบการณ์เยอะแล้วเจ็บมาเยอะเจ็บมาเยอะ จิตตกมาเยอะ ไม่มีอะไรให้จิตตกแล้วนะครับ ของลุงพลไม่มีอะไรให้จิตตกแล้วนะครับ นะครับ สบายสบายชิวๆนะครับ